สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมโตวรามิตรนะครับที่อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกอยู่กับคุณลุงดอกรังนะสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
ครับหรือลุงดาว นะครับปลูกโกโก้อยู่พันสามร้อยต้น วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมลุงแล้วก็ได้มาแนะนำในสวนโกโก้ หนึ่งพันสามร้อย ต้นของลุงตามที่ผมได้เดินดูมานะครับวันนี้ก็หลาย หลายไร่แล้วล่ะนี่ สี่ห้าไร่แล้วแล้วก็ด้านหลังอีกพบปัญหาก็คือ โกโก้ติดเชื้อรา นะครับในเชื้อราที่ทำลายโกโก้ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ะ เริ่มเลยก็คือเนี่ยนะครับเชื้อราที่ทำลายผิวของโกโก้ นะครับก็เรียกมวลโกโก้พวกนี้ต่อไปมันจะกินน้ำเลี้ยงแล้วมันจะเจาะเจาะเจาะเข้าไปแล้วก็จะไปทำลายฝักข้างในเมล็ดข้างในนะครับนี่คือสร้างความเสียเสียหายให้กับเกษตรกรมากในเวลานี้ อ่านะครับวิธีแนะนำของผมก็คือสั่งตัดเลย ตัดทิ้งเลยครับลูกไม่สวยไม่รู้จะไว้ทำไม
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
นะครับไม่เกิดประโยชน์ตัดทิ้งแล้วก็เอาไปหมักเอาไปทำปุ๋ยทำอะไรก็ว่าไปแล้วมาดูต้นแย่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าลุงตามมานี่ครับ เนี่ย
ตอนนี้แย่ที่สุด
ถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้ผมแนะนำให้ตัดทิ้ง นะครับให้เราเหลือเนี่ยเหลือกิ่งนี้ไว้แต่ต้นใหญ่เนี่ยลุงเอาเลื่อยมาเลยนะ เอาเลื่อยมาแล้วลุงตัดทิ้งเลย ย่อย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 แล้วเอาไปทำลายถ้าอย่างนั้น กิ่งสู่กิ่งต้นสู่ต้นนะครับช่วงนี้จะเจอปัญหาเยอะ อ่าถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับคุณผู้ชมครับ ต้นกล้าต้นพันธุ์อาจจะได้จากต้นอ่าเมล็ดพันธุ์ที่ได้จากต้นแม่อายุยังน้อย พออายุยังน้อย มันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้เจอเชื้อราเชื้อโรคมันต้านไม่มันจะไม่มีอ่าภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันต่อโรค เชื้อราต่างๆไม่ว่าจะเป็นอ่า ทำลายระบบรากทำลายระบบยอด นะครับเหมือนคนถ้ามีแม่อายุยังน้อยนะครับเด็กออกมาใหม่ก็จะก็จะภูมิคุ้ม กันก็จะน้อยก็เหมือนกันถ้าเป็นมนุษย์นะอันนี้คือมันเป็นโกโก้เราก็ต้องมาดูว่าเราจะรักษายังไงวันนี้ผมแนะนำให้คุณลุงนี้ ตัดแต่งกิ่ง ทำลายที่เป็นเชื้อรา ลูกที่ติดเชื้อราทำลายออกให้หมด นะครับเพื่อเราจะสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อเราที่จะบำรุงขึ้นมาใหม่พันสามร้อยต้นไม่ใช่น้อยครับคุณผู้ชมลงทุนเยอะแยะขนาดนี้อ่ะเราเดินทางโน้นลุงไปเดินตามทางนี้เลย
ปลูกเงาะแซมไว้แล้วเนี่ย
ครับสิ่งที่เห็นนะครับเห็นไหมครับ ติดเชื้อรา ต้นตายลุงก็ปล่อยให้ตายไปนะครับต้นตายลุงก็ปล่อยให้ตายไปเพราะฉะนั้น แต่งก่อนก่อนที่มันจะเสียหายเยอะไปกว่านี้นะครับรีบแต่งกิ่ง กิ่งรีบอ่า อย่างเงี้ยต้นนี้มันตายอย่างเงี้ยเราก็ตัด ตัดเอาไปเผาไปทำฟืน นะครับ ฝั่งนู้นนะครับตายเยอะเลยเห็นไหมฮะ กว่าจะปลูกได้ขนาดนี้โกโก้ที่นี่อายุสี่ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมอายุสี่ปีแล้วนะครับแทนที่จะทำเงินให้กับเกษตรกรก็คือมันจะพลาดตรงนี้แหละพลาดตรงว่าเกษตรกรขาดองค์ความรู้นะครับมาวันนี้ก็คืออยากจะนำความรู้ตรงนี้ฝากว่าสวนใครถ้าเป็นแบบนี้ให้ทำตามผม
เริ่ม
นะครับเริ่มแรกก็คือแต่งกิ่งข้างล่างให้โล่งให้โปร่งแล้วก็กำจัดเชื้อราตัดกิ่งที่แห้งที่ติดเชื้อราทิ้งให้หมดเอาไปทำลายไปเผาไฟก็ได้ก็ได้นะครับอ่ะมาตามทางนี้ครับตามกล้องครับคุณลุงครับ ออกทางนี้เลย ทางนู้นผมเห็นละ ตายเยอะครับ เนี่ยฮะ ปัญหาที่พบ พบเยอะเลย นะครับ
อย่างนี้อย่างนี้ต้องตัดทิ้งเลยเนาะ
ตัดทิ้งครับไม่ต้องเอาไว้ครับเอาไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์ครับตัดทิ้งเลยนะครับ ไล่ตัดทิ้งให้หมดเดี๋ยวเราเรามาเคลียร์กันใหม่มาว่ากันใหม่ใบแห้งๆพวกนี้นะครับนะ มาตามมานี้ครับมาฝั่งนี้เลย เห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่แห้งๆอย่างเงี้ยผมแนะนำให้เกษตรกรตัดทิ้งนะครับใช้เลื่อยใช้เลื่อยยนต์นี่แหละ เลื่อยเลยใช้ท้ายกันไกลคงไม่ไหวครับมันแย่มันเยอะเลย ไม่ไหวไม่ไหวนะครับอย่างนี้ อ่ะ มาดู ที่ลุงเขาแก้ปัญหาเขาแก้อย่างไร เขาใช้วิธีขากเปลือก นะครับแล้วก็เอาสารเคมีทา แต่ถ้าโกโก้ติดลูกแล้วอย่างนี้เราไม่สามารถทาได้นะครับถ้าเราทาแบบนี้มันจะทำให้สารเคมีวิ่งเข้ามาสู่ลูก สู่ผลผลิตแล้วมันจะไม่สามารถนำไปสู่โรงงานได้ โรงงานก็เอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับปัญหาก็จะเกิดทันทีเลยเพราะฉะนั้นอย่าเอาสารเคมีให้ใช้กลุ่มจุลินทรีย์ นะครับพวกบิวเรีย พวกเมตาเลเซียม นะครับพวกไตรโคเดอร์มาพวกนี้ มันจะหน้าที่ทำหน้าที่คนละอย่างกันอ่ะตามมา ครับคุณผู้ชมครับมาท้ายรายการแล้วก็อยากจะฝากคุณผู้ชมว่าถ้าเจอปัญหาแบบนี้ให้ติดต่อผม ศูนย์ แปด เก้า หก สาม เก้า ศูนย์ สาม สาม ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก สาม เก้า ศูนย์ สาม สาม ห้า นะครับผมจะเข้าไปที่สวนของท่านแล้วก็จะไปแนะนำว่าเราจะดูแลโกโก้ที่มีปัญหาแบบนี้อย่างไรแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับเราก็จะหนึ่งประหยัดต้นทุนสองนะครับเราจะได้สินค้าหรือผลผลิตที่มีคุณภาพออกสู่ตลาด นะครับเพื่อจะป้อนโรงงานแล้วก็มีราคาแล้วก็คุ้มทุนนะครับไม่ใช่ว่าเราทำตามมีตามเกิดสุดท้ายมันก็จะไม่คุ้มกับการลงทุนฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับลุงดาวครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
สวัสดีครับ